ก็สวัสดีกันด้วยนะครับทุกคนวันนี้ก็กลับมาพบกับผมกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่น TATAKAI กันนะฮะ หลังจากที่ผมบอกว่าผมไปตามหา Ancient Book มานะครับเพื่อที่จะเอา Dark Advance เนี่ย ตอนนี้ผมก็ยังหาไม่เจอเลยนะครับแต่ว่าไม่เป็นไรครับเราก็จะหาไปเรื่อยๆนั่นแหละครับ แล้วก็คลิปนี้เนี่ยผมก็จะมาสอนวิธีการฟาร์ม stat นะครับ ฟาร์มยังไงให้มันเวลตันเร็วๆนะพวก strength endurance อะไรพวกนี้นะครับ ใครอยากรู้ก็สามารถดูกันได้นะครับ ระหว่างพูดไปผมก็จะไล่ต่อยคนไปด้วยนะครับ นี่หนีไปไหนแล้ว
Why you bully me? You fucking bitch, why you bully me? Why you bullying me, you fucking noob?
ก็อันดับแรกนะครับ เออจะต่อยกันทำไมเนี่ยเสียงดัง ปิดเสียงเกมดีกว่าให้ทุกคนเข้าไปในยิมนะครับทุกคนรู้จักยิมใช่ไหมครับ ก็พอเข้าไปแล้วเนี่ย ทุกคนก็จะเห็นกระสอบทรายนะครับเราต้องกระสอบทรายเนี่ยถ้าเกิดเราไปต่อยเราจะเลื่อนรถนะอย่างที่ผมเคยบอกไป แล้วก็เราก็ต้องมาซื้อโกบนะครับ แล้วโกบเนี่ยผมแนะนำให้ ปรับมันไปไว้เลขสองนะแล้วก็ เก็บไอ้ของพวกนี้เนี่ยเข้า inventory ให้หมดนะครับ เพราะว่า เราจะไม่ต่อยธรรมดานะ เราจะไปซื้อพวกของกินอะไรพวกนี้นะครับ มา buff ด้วย เพราะว่าพวกของกินเนี่ย มันจะเพิ่ม เอ็กซ์ พี นะฮะ แล้วเดี๋ยวผมจะบอกด้วยนะครับว่าของกินแต่ละอย่างเนี่ย มัน buff อะไรนะครับ เพราะว่าของกินแต่ละอย่างมัน buff ของไม่เหมือนกันนะ เผื่อมีคนยังไม่รู้ก็ มาดูกันเลยครับว่าของแต่ละอย่างเนี่ยมัน buff อะไรบ้างนะ ก็ของอะไรที่ผมจะพาไปดูก็อยู่ตรงในร้านเบอร์เกอร์นะครับ ร้านนี้เลย ใครเป็น ซี อี โอ ผมก็ไม่รู้นะครับ อันแรกเนี่ยมันจะเป็นเบอร์เกอร์ใช่ไหมครับ ก็เราสามารถกดกินได้นะครับ กินแล้วมันจะเพิ่มหลอดอาหารไอ้เบอร์เกอร์เนี่ยมันเพิ่มแต่หลอดอาหารนะครับ มันไม่เพิ่มอะไรพวกแบบ เอ็กซ์ พี อะไรพวกนี้นะ ก็แนะนำให้ซื้อเบอร์เกอร์เอาไว้ด้วยนะครับถ้าเกิดว่าคุณจะใช้น้ำ เพราะว่าไอ้น้ำพวกนี้เนี่ย มันไม่ buff เอ้ยไม่ใช่ เพราะว่าไอ้น้ำพวกนี้เนี่ยมันมันไม่เพิ่มหลอดอาหารนะครับ ดูนะ เหมือนเจ้าของเกมเขาตั้งใจให้เราซื้อ หลายๆอย่างไปครับไม่ใช่ของเกมดิ หมายถึง ซี อี โอ อ่ะก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับ ซี อี โอ เขาเหลี่ยมนะถ้าเกิดเราซื้อของเขาเนี่ย ซี อี โอ ก็จะได้เงินนะครับ เขาเลยทำให้เรากินน้ำเนี่ย กินแล้วมันไม่ได้หลอดอาหารนะฮะ เราจะได้ซื้อแฮมเบอร์เกอร์เขาไปด้วย ดูดิเขายังเหลี่ยมอ่ะเจ้าของร้านอ่ะ ก็ อย่างที่เห็นนะครับ เราจะมาพูดถึง buff อันแรกกันเลยนะ ช็อกโกแลตเนี่ย เราดื่มเข้าไปเนี่ย ดูตรงนี้นะ มันจะมีขึ้นบอก buff เรา มันจะเพิ่ม เอ็ก พี นะครับ แล้ว เอ็ก พี เนี่ย มันก็คือ เอ็ก พี ของทุกอย่างเลยนะครับ Road Work Strength Endurance อะไรพวกนี้นะครับ ไม่ว่าเราจะฝึกอะไรก็ตาม มันก็จะเพิ่ม เอ็ก พี ให้นะ แล้วก็ถ้าเกิดถามว่ามันเพิ่มให้เท่าไหร่ มันเพิ่มให้ หนึ่งจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะ เอ้ย ไม่ใช่ หนึ่งจุดสองห้า เท่านะครับ คูณ หนึ่งจุดสองห้า นั่นแหละครับ มันก็ค่อนข้างเยอะอยู่นะ หนึ่งจุดสองห้า ก็จากปกติมันให้หนึ่ง มันก็จะให้อะไร หนึ่งจุดสองห้า ใช่ไหม ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะ หรือไม่ก็ให้สอง ไม่น่าใช่ ถ้างั้น ถ้าอย่างนั้นมันก็คูณสองแล้วมั้ง ถ้าเกิดให้สอง ก็น่าจะให้ หนึ่งจุดสองห้า อะไรครับ แล้วก็มาต่อกันอันที่สองเลยนะครับ อันที่สองเนี่ย สตรอเบอรี่นะ ก็ลองกดกินดูนะ อันนี้ไม่เพิ่มอะไรนะ อันนี้สตรอเบอรี่น่าจะให้หลอดอาหารนะครับ แล้วก็ mango shake นะ อันนี้เนี่ยจะเพิ่ม stamina นะ มันทำให้ stamina เราเนี่ย regen เร็วนะ ผมทำให้ดูแล้วกัน มันดูดิ แดดเสร็จแล้วมันเต็มเลย มันเอาไว้ฝึกนะฮะไอ้ของพวกนี้เนี่ย แล้วก็ที่ผมมาอธิบายว่าไอ้ buff พวกนี้เนี่ยมันใช้ยังไง เพราะว่าสำหรับมือใหม่แล้วเนี่ย ตอนผมเป็นมือใหม่เนี่ย ตอนที่ผมมาเล่นใหม่ๆอ่ะ ผมใช้ mango shake นะครับ กินเข้าไปมันก็ ผม pull up อะครับ ไอ้ตรงที่มันเอาไว้ฝึก endurance อะ stamina มันหมดหลอดเลยอะ มันหมดเร็วมากครับ ผมก็เลยต้องใช้อันนี้ในการช่วย regen stamina นะครับ มันจะได้ฟาร์มเร็วๆ แต่ตอนนี้ผมก็ไม่ต้องใช้แล้วนะครับ เพราะว่ามัน มันวิด มัน pull up แล้วมันไม่ลดแล้วอะครับ ผมจะทำให้ดูนะว่ามันไม่ลดยังไง มันกดแล้วมันไม่ลดแล้ว ดูดิ มันวิดเร็วจนมันไม่ลดแล้ว ก็มือใหม่ก็ควรจะเอาไปกินนะครับ อันนี้ มันก็ช้า ถ้าเกิดคุณยกได้เร็วแล้วเนี่ย ก็ไม่ต้องไปสนใจอะไรพวก buff stamina อะไรพวกนี้แล้ว ก็ไปซื้อแค่พวกที่มัน buff เอ็ก พี อย่างเดียวก็พอ แล้วมันก็มันมีอีกร้านหนึ่งนะครับ นั่นน่ะ ร้านไก่ทอด เค เอฟ ซี ฮะ มันอยู่ข้างหน้ายิมเลยครับ ร้านนี้เนี่ย มันก็จะเป็น เออ กินเข้าไปได้นะครับ มันก็กินได้หมดอะไรครับ แล้วก็ไอ้ร้านนี้เนี่ย มันก็ให้ เอ็ก พี เหมือนกันนะครับ แล้วถ้าเกิดถามว่ามันให้เท่าไหร่ มันให้ไม่ต่างจากร้านเบอร์เกอร์เลยครับ มันไม่ มันให้ไม่ต่างจากช็อกโกแลตอ่ะ อยู่ที่ท่านผู้ชมจะเลือกซื้อร้านไหน เขาก็เจ้าของเกมเขาเป็นคนบอกเองเลยนะครับว่า มันให้ buff เท่ากันครับ มันอยู่ที่ว่าเราอยากจะให้เงินของเราเนี่ยไปเข้ากระเป๋า ซี อี โอ คนไหนนะครับนั่นเองนะฮะ ก็ใครอยากกินอะไรก็กินนั่นแหละครับ แต่ว่าไก่ทอดเนี่ยมันให้หลอดอาหารด้วยนะครับ ถึงมันจะให้น้อยก็เถอะ แล้วมันก็ให้คูณสองเอ้ยไม่ใช่คูณสอง คูณหนึ่งจุดสองห้า เอ็กซ์ พี ด้วยนะครับ แต่ผมว่ากินอันนี้เนี่ยดีกว่านะ เพราะมันราคาห้าสิบเท่ากัน แล้วมันให้หลอดอาหารด้วย ไอ้ร้านเบอร์เกอร์เขาเหลี่ยมครับ เขาไม่ให้หลอดอาหาร ผมไม่กิน อ้อ แล้วก็ที่ผมบอกว่าให้เว้นไอ้ช่องข้างล่างเอาไว้เนี่ย ให้เก็บของเข้าไปไว้ข้างบนให้หมดเนี่ย เพราะว่าผมจะให้ท่านผู้ชมเนี่ย ซื้ออันนี้นะ ไก่เอาไว้เยอะๆเลย ผมแนะนำว่าถ้าเกิดใครมี auto click ก็เปิด auto click ซื้อเอาไว้นะครับ ผมแนะนำว่าควรจะซื้อเอาไว้สักประมาณห้าพัน ห้าพันบาทครับ มันจะได้ประมาณร้อยกว่าชิ้นได้ฮะ แล้วถ้าเกิดเรามีร้อยชิ้นแล้วเนี่ย คุณก็จะไม่ต้องกลับมาซื้อมันบ่อยๆนะครับ แต่มันก็จะมีปัญหาตรงที่คุณจะมาโดนคนแบบ ถ้ามันมีพวก toxic เข้ามาแล้วมันไล่เก็บ มันมีโอกาสที่ของเราจะหายนะ ก็ระวังกันไว้ด้วยนะครับ ถ้าจะซื้อเยอะๆเนี่ย ก็ขอแนะนำว่าควรจะซื้อในเซิร์ฟที่มันแบบมั่นใจว่ามันปลอดภัยนะครับ แล้วก็ที่เราจะทำกันต่อไปก็คือซื้อถุงมือนะครับ แล้วก็ถุงมือไว้ที่เลขสองอย่างที่ผมบอก ผมแนะนำว่าให้เราใช้กระสอบทรายอันนี้นะครับ ถ้ามีคนฟาร์มอยู่ก็ลองขอเขาดูนะครับ ถ้าขอไม่ได้ก็ต่อยเขาเลยครับ ก็วิธีการใช้ buff ก็คือเราต้องกินก่อนต่อยนะครับ กินเข้าไปให้มันขึ้นว่าคูณสองแล้วเนี่ย แล้วก็ค่อยต่อยนะ ไม่ใช่คูณสองหรือคูณหนึ่งจุดสองห้านะครับ มันจะทำให้เราได้ เอ็กซ์ พี เยอะขึ้นนะครับ แต่ถึงผมจะบอกว่ามันเยอะขึ้นเนี่ย มันก็ไม่ได้แบบแป๊บแป๊บหนึ่งได้เป็นร้อยนะครับ มันก็ใช้เวลาอยู่นะครับ แต่มันจะได้เยอะกว่าฟาร์มปกตินะ แล้วพอหมดแล้วเนี่ย แล้วก็กลับไปใหม่นะครับ จะเห็นได้ว่าไอ้คูณ เอ็กซ์ พี เนี่ย มันจะยังอยู่นะ เพราะว่ามันอยู่นานอยู่ แล้วถ้าเกิดคูณ เอ็กซ์ พี หมดแล้วเนี่ย ให้เรากินไก่แล้วก็ต่อยต่อเลยครับ มันจะได้ไม่ขาดจังหวะนะฮะนั่นก็เป็นวิธีการฟาร์ม strength นะครับ ยังไงให้มันเร็วๆ แล้วถ้าเกิดใครอยากรู้ว่า strength ผมเท่าไหร่เนี่ย ผมก็จะบอกให้นะครับ strength ผมมันหนึ่งพันนะฮะ แล้วก็ถ้าเกิดใครอยากรู้ว่าผมฟาร์มกี่วันให้มันพันหนึ่งก็ ผมใช้เวลาประมาณ สามวันได้นะครับ ให้มันพันหนึ่งสามสี่วันนะครับ แล้วก็สามสี่วันนี่มันรวมที่ผมไปฝึก endurance ด้วยนะครับ ไม่ได้ฝึก strength อย่างเดียว ก็จะเห็นได้ว่ามันเร็วมากเลยใช่ไหมครับ ถ้าเกิดเราฝึกทั้งวันเนี่ย วันเสาร์อาทิตย์ มันก็ max ได้แล้วนะฮะ ก็ต่อไปก็มาดู endurance กันเลยครับ endurance เนี่ยท่านผู้ชมต้องมีอันนี้ก่อนนะครับ ต้องมี gym card แล้วก็ ขอแนะนำให้มาใช้อันนี้นะครับ ถ้าเกิดคุณพอมี stat ที่พอจะยกได้แล้ว หรือว่าถ้าเกิดใครยกไม่ขึ้น ยกได้แค่ทีละรอบเนี่ย ผมแนะนำให้ไปซื้อ Impact Training ดีกว่าครับ Impact Training ก็คืออันนี้นะ เวลาเรากดใช้เนี่ย เราก็จะยืนเอ๋อนะครับ ให้คนมาต่อย แล้วก็ถ้าเกิด stat ใครมันแบบ เดี๋ยวผมจะแปะรูปไว้ให้นะครับ ว่ามันต้องใช้ stat เท่าไหน ในการ ยกแล้วมันยกเร็วนะครับ มันจะมีพวก weight อะไรพวกนี้นะ ถ้าเกิด ใครแบบ stat พอแล้วก็มาซื้อ weight นะครับ ซื้อใส่แล้วก็ไปวิด ไม่ใช่วิดนะครับ เออมันก็วิดได้เหมือนกัน ถ้าเกิดใครขี้เกียจต่อยนวมเนี่ย ไปวิดพื้นก็ได้นะครับ แต่ผมแนะนำว่าอย่าเลยมันมันให้น้อย มีคนเขาบอกมาแบบนั้นนะฮะ ซึ่งผมก็เลยไปต่อยนวมนะครับ จนตอนนี้ stat ผมก็เยอะแล้วนะ ก็จะเห็นได้ว่าถ้าเกิดเรายกเร็วอย่างนี้เนี่ย เราก็ควรจะยกต่อไปเรื่อยๆนะครับ ในการฟาร์มเนี่ย สมมติว่าถ้าเกิด เราใส่เกราะแล้วเนี่ย แล้วมันยกได้ทีละครั้งสองครั้งสามครั้งอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็อย่าเพิ่งไปใช้มันเลยครับ เรากลับไปใช้อันเก่าก่อนดีกว่านะฮะ ที่เราสามารถยกได้แบบเร็วๆนะครับ มันจะเร็วกว่านะฮะ แล้วก็มาถึง stat ต่อไปกันเลยนะครับ การฟาร์ม speed speed เนี่ยไม่ยากครับ ง่ายสุดเลย มันคือ roadwork นะฮะ ให้เราออกมาตรงนี้นะครับ roadwork เนี่ยให้เรากดใช้ครับ มันจะมีขึ้นลูกศรให้เราวิ่ง แล้วก็วิ่งไปครับ ผมว่าผมเคยสอนไปแล้วใช่ไหม การทำ roadwork วันนี้เราก็เลยจะมาแค่บอกว่า วิธีการฟาร์มที่เร็วที่สุดเนี่ยมันต้องทำยังไงนะครับ ผมไม่แนะนำให้ dash นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเรา dash เนี่ย มันจะได้น้อยนะฮะ ไม่รู้จริงหรือเปล่านะครับ แต่มีคนบอก ก็ถ้าเกิดท่านผู้ชม จะเชื่อใครก็ได้นะครับ หรือว่าจะไม่เชื่อก็ได้ แต่ว่าสำหรับผมเนี่ย ผมว่าวิ่งธรรมดาดีกว่านะครับ อย่าไป dash เลย ผมก็วิ่งธรรมดาจนตอนนี้มันก็ตันแล้วนะครับ speed speed ตันที่หนึ่งร้อยนะครับ ที่ผมบอกว่าตันเนี่ย ผมหมายถึงว่าสมมติว่าถ้าเกิด เรามีหนึ่งร้อยแล้วเนี่ย speed มันก็จะเร็วได้แค่นั้นนะครับ ถึงคุณจะแบบ วิ่งไปจนมันเกินหนึ่งร้อยเนี่ย มันก็ไม่ได้ช่วยให้เราเร็วขึ้นนะครับ ตัวเลขมันแค่เพิ่มขึ้นเฉยๆ แต่เราไม่ได้เร็วขึ้นนะครับ อารมณ์เหมือน dura ผมนะครับ แล้วก็ strength เนี่ย จริงๆ strength มันตันแค่เจ็ดร้อยห้าสิบนะครับ ถึงเราจะ strength เป็นพันเหมือนของผมเนี่ย มันก็ไม่ได้ damage แรงกว่าเจ็ดร้อยห้าสิบนะครับ มันแค่ตัวเลขเยอะกว่า แต่มันก็จะมีข้อดีที่ตรงที่แบบถ้าเขา add damage max ใหม่มาเนี่ย เราก็จะไม่ต้องฝึกเพิ่มนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราฝึกเอาไว้แล้ว มันก็จะ max ให้เลยนะฮะถ้าเกิด damage max ใหม่มา ผมก็เลยฝึกเอาไว้รออันใหม่มานะครับผมว่า เพราะว่าผมไม่น่ามีเวลาเล่นแบบนี้แล้วล่ะครับ ไม่ใช่ดิ ผมหมายถึงมันจะไม่ค่อยมีเวลาเล่นนะฮะ ถ้าเกิดมันไม่ใช่ช่วงเสาร์อาทิตย์ ผมก็เลยฝึกช่วงเสาร์อาทิตย์ให้มัน damage แล้วก็ dura เยอะขึ้นมานิดนึงนะครับ เกิน stat max ที่มัน ของเกมนะฮะ กระโดดไม่ได้ แล้วก็มาถึง stat สุดท้ายนะครับ stat ที่ทุกคนผมรู้ว่ามันฟาร์มยากนะฮะ ถึงมันจะดูง่ายแต่มันก็ยากในเวลาเดียวกัน นั่นก็คือ stamina นะครับ stamina เนี่ย มันได้จากการที่เรา regen หลอดอันนี้นะครับ หลอด stamina ถ้าเกิดมัน regen เนี่ย stamina เราก็จะเพิ่มนะครับ ใน stat เนี่ย แล้ววิธีการฝึกที่เร็วที่สุด ก็คือ ไอ้นี่นะครับ jumping loop ถ้าใครไม่เชื่อเนี่ย ก็ลองเอาไปใช้กันได้นะครับ ไอ้นี่นี่แหละครับ มันฟาร์ม stamina เร็วที่สุดจริงๆครับ มันไม่ได้เร็วตรง ที่แบบ regen นะฮะ ถึงผมจะบอกว่า stamina มันฟาร์มได้จากการที่ stamina เราลดแล้วก็ regen แต่อันนี้เนี่ย มันอารมณ์เหมือนเราวิดพื้นนะครับ เรากด ถ้าเรากดคีย์ใดคีย์หนึ่งไปเนี่ย มันจะเพิ่ม stamina ให้ครับ แล้วก็บวกกับที่เรา regen ตรงนี้ด้วยเนี่ย มันเลยเร็วนะครับ ได้ที่กระโดด jumping loop เนี่ย มันใช้กับชุดเกราะไม่ได้นะครับ มันกระโดดธรรมดาได้อย่างเดียว ก็ถ้าเกิดใครอยากรู้ว่า มัน ถ้าใครอยากรู้ว่ามันไม่ stack กับ เอ้ย ถ้าใครอยากรู้ว่ามันใช้กับชุดเกราะได้หรือว่าไม่ได้จริงหรือเปล่าก็ลองเอาไปทำกันเองนะครับ ลองซื้อเกราะที่มันหนักที่สุดมา แล้วก็ลองกระโดดกับ jumping loop ดูครับว่ามันใช้ได้หรือเปล่า ถ้าเกิดใช้ได้เนี่ย คุณจะกระโดดไม่ออกครับ ถ้าเกิดใช้ไม่ได้เนี่ย มันจะกระโดดได้ง่ายๆเลยครับ เพราะว่ามัน มันไม่ได้เพิ่ม stat ไงครับ มันเลยใช้ได้ ก็นั่นก็เป็นทั้งหมดของคลิปนี้นะครับ เป็นไงกันบ้างครับ ถ้าเกิดใครชอบเนี่ย ก็อย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะครับ แล้วถ้าเกิดมีเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่รู้เนี่ย ก็สามารถแชร์คลิปไปให้เขาดูได้นะครับ เขาจะได้ฝึกเร็วๆเหมือนผม เห็นไหมผมเล่นแค่สี่วันผมก็แม็กแล้วเนี่ย เออ แล้วก็ผมลืมบอกไปนะครับ มันสามารถฝึกในโทรศัพท์ได้นะครับ ฝึกในโทรศัพท์เนี่ยมันจะเร็วกว่าฝึกในคอมนะครับ เพราะเวลากดปุ่มเนี่ยมันมันไม่ต้องคอยกดปุ่ม เอ็ม อาร์ อะไรพวกนี้นะ มันแค่เอานิ้วจิ้มหน้าจอ จิ้มหน้าจอไปครับ กดจิ้มไปมันก็ฝึกให้เลยครับ ก็ถ้าเกิดใครอยากรู้ว่ามันเป็นยังไงก็เอาไปลองกันเองนะครับในโทรศัพท์ เดี๋ยวทุกคนจะรู้ว่าผมหมายถึงอะไรนะครับ ว่ามันฝึกง่ายเนี่ย ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงไปเท่านี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ